สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะพบผมครั้งในคลอสอกกับคลอสอก Channel นี่ฮะวันนี้พี่ก็จะมาเล่าประวัติของแชมเปี้ยนในจักรวาลใน LOL กันอีกแล้วนี่ฮะคลิป LOL ส่วนใหญ่ตาม request หมดเลยวันนี้ก็เช่นกันนี่ฮะเราไปพบกับสาวน้อยนินจาอาคาลีพี่เนี่ยไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับเธอเลยนะไปเราไปดูกันดีกว่านะว่าเนื้อเรื่องของเธอเป็นยังไงถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลย ไอโอเนียยังคงเป็นดินแดนแห่งเวทมนต์ธรรมชาติตราบตั้งแต่กาลก่อนเหล่าผู้คนมีชีวิตชีวาและดวงวิญญาณทรงอำนาจต่างใฝ่หาหนทางที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขทว่าบางคราความสมดุลอันสงบนี้หาได้มาอย่างง่ายดายไม่บางครามันจำเป็นต้องอยู่ภายใต้การควบคุมภาคีคินโคคือกลุ่มที่ตั้งตนเป็นผู้พิทักษ์ความสมดุลอันศักดิ์สิทธิ์ของไอโอเนียเหล่าสาวกชั้นสูงของภาคีได้ขับเคลื่อนทั้งโลกแห่งวิญญาณและโลกแห่งสรรพสิ่งคอยไกล่เกลี่ยข้อพิพาทระหว่างทั้งสองฝ่ายยามเมื่อจำเป็นจึงแทรกแซงด้วยพละกำลังอาคาลิบุตรีแห่งเมยัมไจโยเมนเตทิกำปั้นแห่งเงาผู้เลื่องชื่อได้ถือกำเนิดขึ้นมาท่ามกลางบรรดาศักดิ์เหล่านั้นเมยัมและคู่ชีวิตของนางทาโนได้เลี้ยงบุตรีของทั้งสองภายใต้การเฝ้าระวังของผู้นำนายใหญ่นามว่าคุโชดวงเนตรสนธยายามใดที่พ่อแม่ถูกเรียกตัวไปสมาชิกคนอื่นของภาคีจะเข้ามาดูแลอาคาลิให้ เคนเนนสมาชิกผู้หนึ่งที่เป็นแกนหลักแห่งความโกลาหลเขาได้สละเวลาหลายชั่วยามไปกับการถ่ายทอดเคล็ดวิชาชูริเคนให้เด็กสาวและมุ่งเน้นความเร็วและความว่องไวมากกว่าพละกำลัง อาคาลิเป็นเด็กสาวที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ได้ซึมซับวิชาเหล่านั้นราวกับฟองน้ำมันบ่งชี้อย่างไร้ข้อกังขาว่าเธอจะเจริญรอยตามวิถีของพ่อแม่เชกเช่นเดียวกับเชนบุตรชายของนายใหญ่ผู้รั้งตำแหน่งผู้สืบทอดเขาจะชักนำเหล่าคนรุ่นใหม่ให้อุทิศตนเพื่อรักษาความสมดุลของไอโอเนียแต่กระนั้นแล้วความสมดุลกลับดำรงอยู่เพียงชั่วคราวเมื่อภาคีนั้นแบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายเซตสาวกนอกคอกกลับมาพร้อมกับปะทะกับคุโชอย่างดุเดือดเขาแย่งชิงอำนาจด้วยการปฏิวัติอันนองเลือดอาคาลิได้หลบหนีไปทางภูเขาฝั่งทิศตะวันออกพร้อมกับเมยัมเชนเคนเนนและเหล่าสาวกเพียงหยิบมือแต่น่าเสียดายที่ทาโนไม่ได้มาพร้อมกับพวกเขา การปฏิรูปของเซตทำให้ภาคีคินโคเปลี่ยนไปเป็นภาคีแห่งเงาซึ่งไร้ความปราณีจนเกือบหมดสิ้น แต่ทว่าเชนได้ตั้งเจตนารมณ์จะสร้างสิ่งที่สูญเสียไปขึ้นมาอีกครั้ง ในฐานะดวงเนตรสนธยารุ่นใหม่ พวกเขาจะคืนกลับสู่ปรัชญาพื้นฐานสามประการแห่งคินโค ได้แก่ ข้อหนึ่ง ความเป็นกลางอันพิสุทธิ์แห่งการเฝ้ามองดารา ข้อสอง ข้อความแห่งการพิพากษาในการไล่ล่าอาทิตย์ และข้อสาม การขจัดความไม่สมดุลโดยการตัดแต่งพฤกษา พวกเขาจึงต้องฝึกเหล่าสาวกเพื่อเพิ่มกำลังพลให้ใหญ่มากขึ้น ถึงแม้ว่ายามนี้จะมีเพียงน้อยนิดก็ตาม ยามเมื่ออาคาลิมีอายุได้ สิบสี่ ปี เธอได้รับการเข้าฝึกของคินโคอย่างเป็นทางการ เธอได้ตัดสินใจมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จเฉกเช่นเดียวกับแม่ ในฐานะกำปั้นแห่งเงาคนใหม่ เธอเป็นนักสู้ที่มีพรสวรรค์ เชี่ยวชาญในการใช้คามะ อาวุธเคียวสองมือ และคุไนอาวุธมีดบิน แม้ว่าเธอจะไม่ได้ครอบครองทักษะทางด้านเวทมนต์เหมือนเหล่าสหายสาวกผู้อื่น แต่เธอก็ได้พิสูจน์แล้วว่า เธอคู่ควรกับตำแหน่งนี้ ในที่สุดแม่ของอาคาลิก็ได้ก้าวลงจากตำแหน่ง และมาช่วยเป็นที่ปรึกษาให้เหล่าสาวกรุ่นเยาว์ แต่จิตวิญญาณของอาคาลินั้นช่างร้อนรุ่ม เมื่อเธอได้เรียนรู้บางสิ่ง เธอรับรู้ได้ว่าบ้านเกิดของเธอยังคงประสบปัญหานี้ต่อไป เหตุเนื่องจากคินโคและภาคีแห่งเงานั้นไม่ลงรอยกันในเวลาที่เหล่าน็อกซัสได้เข้าบุกไอโอเนีย เธอจึงบังเกิดคำถามว่าสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้เป็นหนทางบรรลุที่แท้จริงหรือไม่ การตัดแต่งพฤกษาอาจจะหมายถึงการขจัดผู้คุกคามสมดุลอันศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นได้ แต่เรื่องนี้เชนไม่เห็นด้วยกับอาคาลิ เขาพยายามรั้งเธอเอาไว้ การสวดมนต์และการตั้งจิตนั้นอาจจะทำให้เธอสงบลง แต่การกระทำที่เฉื่อยชาเช่นนี้ไม่มีทางที่จะทำลายเหล่าปรปักษ์ได้ ดารุณีสาวน้อยผู้มากพรสวรรค์ได้แปรเปลี่ยนเป็นผู้ดื้อรั้นโดยสิ้นเชิง เธอถกเถียงกับเชน ได้ปฏิเสธหนทางของเขา และกำจัดเหล่าศัตรูของไอโอเนียด้วยวิถีของตนเอง เบื้องหน้าภาคีทั้งหลาย อาคาลิได้ตระหนักถึงความไร้กำลังของภาคีและเหล่าสาวกต่างพูดคุยเรื่องสมดุลของจิตวิญญาณ การบรรลุถึงความอดกลั้นเพียงเท่านั้น แต่ตอนนี้ชาวไอโอเนียกำลังจะตายลงในโลกแห่งสรรพสิ่ง ซึ่งนั่นคือโลกที่อาคาลิอยากจะปกป้อง เธอถูกฝึกมาในฐานะมือสังหาร และเธอจะต้องเป็นมือสังหาร เพราะฉะนั้นเธอไม่ต้องการภาคีอีกต่อไป เชนปล่อยให้อาคาริไปโดยปราศจากการต่อสู้ เขาตระหนักได้ว่าวิถีของสาวน้อยมือสังหารผู้นี้จำเป็นต้องเดินทางเพียงลำพัง บางทีวิถีนั้นอาจจะนำเธอกลับมาในสักวันหนึ่ง และนั่นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวเธอเอง โว้วเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับเนื้อเรื่องของ Akali นะ โอ้โหด้วยความที่ภาคีเนี่ยแบบเห็นต่างเป็นสองฝั่งโอ้ยทุกอย่างชิบหายวายป่วงไปหมดเลยนะฮะ อยากรู้เหมือนกันว่าเนื้อเรื่องของคนที่เกี่ยวกับ Akali เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะ วันนี้พี่ไปก่อน ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์รักพี่แน่ๆ subscribe ถ้าหากใครอยากเป็นกำลังใจนะครับ สมัครเป็นเด็กในสังกัดพี่ได้เฉพาะช่องทาง YouTube ติดตามได้ทางใน TikTok และ Facebook Fanpage นะ วันนี้พี่ไปแล้ว สวัสดีครับ